อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับคำถามมาว่ามุสลิมนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยสามารถที่จะเข้าวัดได้หรือเปล่า วัดพุทธโบสถ์คริสต์วัดซิกพราหมณ์ฮินดูอามบอลไปดีกว่านะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปที่ที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับว่ามุสลิมเข้าวัดได้หรือเปล่า และก็เป็นคำตอบนะครับว่ามุสลิมเข้าวัดได้หรือเปล่า วันนี้มาที่วัดให้เห็นเป็นวัดจีนที่มีชื่อเสียงมากในเมืองไทยนะฮะวัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่นั่นเองนะฮะ
จริงๆเนี่ยมุสลิมเข้าวัดได้ด้วยแต่การเข้าวัดของมุสลิม เช่นท่องเที่ยว เพราะว่าวัดนั้นอาจจะเป็นสถานที่สำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ ไปดูเรื่องสถาปัตยกรรมศิลปกรรมไปเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรม แต่สิ่งที่เราทำไม่ได้ที่วัดอย่างเช่นไปประกอบพิธีกรรม หรือว่าเราไปร่วมพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอื่นๆ ความเชื่ออื่นๆ เราทำไม่ได้นะครับ